กระต่ายน้อยของประธานหมาป่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เขาด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมังงะสนุกๆต่อไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นไปเริ่มกันเลย ถ้าเป็นอย่างที่คิดคนระดับ เขาต้องไม่มีอะไรที่ไม่เคยกินแน่ๆ ทำไมจะต้องให้ฉันทำบะหมี่ให้กินด้วย นั่งสิ แค่กินบะหมี่ธรรมดาธรรมดายังดูออกเลยว่าเป็นผู้ดี กินช้าแบบนี้ จะกินถึงพรุ่งนี้เลยหรือไง คุณคะ เรื่องของเราจะเจรจากันอีกค่ะ อีกครั้งได้ เฉินหวยอี้ เฉินเหยอี้ คือชื่อฉัน ฉันให้เวลาเธอคิดสามวันภายในสามวันมาหาฉันด้วยตัวเอง ไม่เช่นนั้นหลังจากสามวันเธอจะได้รับบทลงโทษ โอ้มายก็อด เหยาเหยา นี่เธอไปแหย่ใครเขาเนี่ย ฉันไม่รู้ แต่ที่ฉันรู้แน่ๆ คงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ หยุนเหยา สีหน้าเธอดูไม่ค่อยดีเลยนะ เมื่อคืนนอนไม่อิ่มเหรอ ก็ไม่นี่คะ สงสัยช่วงนี้จะเพลียๆนิดหน่อยค่ะ วันนี้ก็ครบสามวันแล้ว คืนนี้รีบหนีจากที่นี่ดีกว่า ได้ยินเสียงหยิน ได้ยินหลิน หลินชีบอกว่าเร็วๆนี้เธอจะย้ายไปทำงานที่เมืองอื่นแล้ว ทำไมวันนี้ยังมาช่วยงานที่ร้านพี่อีกล่ะ ฉันก็แค่อยากจะช่วยพี่ก่อนไปนะคะ รุ่นพี่หาน เหยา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 ของเราน่ารักซะขนาดนี้ รุ่นพี่จะไม่เก็บไปพิจารณาหน่อยเหรอคะ?